เอาบรรยากาศนะครับ ที่น่าตกปลามาฝากครับผม นี่เป็นบริเวณซำหินนะครับเขาเอิ้นจักซำหยังล่ะครับ เป็นลาดหินครับนี่ครับ ตอนนี้ยังเดินไม่ได้นะครับ ถ้าใครมีเรือก็คือน่าจะไปได้นะครับ เรือไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นแก่งหินนะครับ แก่งหินลาดหิน วังหินแหละครับ เขาเอิ้นจังไดล่ะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมรีวิวตอนแลงๆนะครับ นี่ครับ มีบันไดนะครับ เห็นบันไดนี่ก็จะรู้เลยครับว่าจุดไหน คิดเอาครับ นี่แหละครับ ย่างไปก็บ่ได้เด้อ หัวคิดขมวนทวนลงน้ำพู้นละ เป็นเหยื่อปลา นี่ครับก็มีนักตกปลามาอยู่ครับ ตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับ ก็ตรงที่ว่านะครับ น้ำก็ไหลเชี่ยวดี ตะกั่วก็สิบยี่สิบกรัมละ ร้อยกรัมพู้นละ นี่ครับ สวยๆครับ บรรยากาศ ปลาน่าจะตัวใหญ่นะครับ